สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูก ราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ Mazda 3 4 ประตูครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2016 เป็นเครื่อง 2.0 เบนซินนะครับผม รุ่นท็อปครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับผม สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ LED ครับผม ใหม่มากครับคันนี้ สีดำเดิมๆเลยนะครับ เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม รถบ้านแท้เลยนะครับ ทะเบียนสวยนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับผม เป็นเครื่อง Skyactiv แล้วนะครับ สีสันนะครับ เงางามทุกชิ้นเลยครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับผม full option ไปเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยครับผม มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ครับผม ระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ ปุ่มสตาร์ทครับผม เกียร์ออโต้ครับ เกียร์ Tiptronic ครับผม ใหม่มากครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับผม เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า ใหม่มากครับผมแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ สภาพภายในนะครับผม ใหม่จริงครับคันนี้ รถบ้านๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับผม ท้ายรถนะครับ คุณลูกค้า กว้างมากครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ และไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม เบาะหลังนะครับ เป็นแบบพับได้นะครับผม ที่ดึงอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผมจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับ ติดแล้วครับชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า เครื่องนะครับแห้งๆเลยครับผมไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม 100% confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับไม่เคยชนครับผม ผมรับประกันไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส และไม่มีน้ำท่วมครับผม ไม่จริงครับคันนี้ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม